เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดย4 35, ิบสองยิบสามยยิบห้ายิบหยิบเจ็ิบปดยิบเก้าสาสิสาเอดสสองสาามสามสาหมก

5้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแห้าเก้าหสิหกดหสองหสามสหห้าหหหเจ็ดหแป

ร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสองร้อยสิบสามร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้าร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ดร้ปเกยสิยอ็ยสอง

ร้อยสี่4จ1 4ร้อยสี่สองร้อยสี่สามร้อยสี่สี่ร้อยสี่ห้าร้อยสี่หกรอสี่อสี่อสีรอยห้ารอหอห้าสอห้้อห้าสอห้าอหหอห้าเรอห้าแรอห้ารอหกสิ ร้อยหกเอ็ดร้อยหกสองร้อยหกสามร้อยหกสี่ร้อยหกห้าร้อยหกหกร้อยหกเจ็ดร้อยหกแปดร้อยหกเก้าร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดเอ็ดร้อยเจ็ดเอ็ดร้อยเจ็ดสองร้อยเจ็ดสามร้อยเจ็ดสี่ร้อยเจ็ดห้าร้อยเจ็ดหก ร้อยเจ็ดเจ็ดร้อยเจ็ดแปดร้อยเจ็ดเก้าร้อยแปดสิบร้อยแปดอ็ดรอยแดสรยแดสารปดสีรอยแดห้ารอยปหรปเจรยปดแรยปดเรอยเก้าสรยเก้าอรอยเกสองรอยเก้าสาม ร้อยเก้าสี่ร้อยเก้าห้าร้อยเก้าหกร้อยเก้าเจ็ดร้อยเก้าแปดร้อยเก้าเก้าสองร้อย